แต่ละมือแต่ละเจมีเรื่องมาให้ปวดหัวอีกแล้วค่ะ เมื่อมีสาวร้องให้เปลี่ยนตัวพี่เลี้ยงน้องหมูเด้ง เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิง ส่วนคนดูแลเป็นผู้ชาย ชอบจับเนื้อต้องตัว เห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไง ข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ
<laughs> น่ารักจังเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ดีด อุ้ยพิมพ์เลย
เรียกว่านาทีนี้นะคะ น้องหมูเด้งฮิปโปแคระดาวเด่นแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกำลังฮอตสุดๆเลยค่ะ เพราะด้วยความน่ารักเด้งๆดีดๆจนภาพของน้องเนี่ยโกอินเตอร์กลายเป็นมีมโด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ แต่ในอีกมุมนึงค่ะก็มีดราม่าออกมาแบบไม่พักเลยนะคะ อย่างล่าสุดค่ะทนายเกิดผลแก้วเกิดได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเจ้าหมูเด้ง หลังมีชาวเน็ตที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนพี่เลี้ยงหมูเด้ง เนื่องจากความไม่เหมาะสม เพราะว่าหมูเด้งเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ โดยทนายเกิดผลค่ะได้โพสต์เอาไว้นะคะว่า เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวผู้ดูแลน้องหมูเด้ง เนื่องจากหมูเด้งเนี่ยเป็นผู้หญิง ส่วนคนดูแลเป็นผู้ชาย ชอบจับเนื้อต้องตัวหมูเด้ง เห็นแล้วรู้สึกไม่เหมาะสม นางไม่สบายใจ เอ้า อย่างนี้ก็มีด้วย งานนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างกุมขมับ แล้วก็ถามกลับไปยังเธอคนนั้นเลยนะคะว่าเป็นอะไรมากไหม ถ้าแยกแยะไม่เป็นก็ควรอยู่นิ่งๆเอาไว้ เพราะเป็นที่รู้กันดีนะคะว่าการเป็นพี่เลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะมาเป็นได้ ต้องอาศัยความคุ้นเคย ถ้าเห็นจากในคลิปนะคะที่พี่เลี้ยงเนี่ยเข้าใกล้หมูเด้งได้ โดยที่แม่ฮิปโปไม่ห่วงลูกเลย ก็เพราะว่าพี่เลี้ยงคนนี้เนี่ยเขาดูแลมานานแล้วนั่นเองค่ะจริงๆ ก่อนหน้านี้พี่เลี้ยงเองเนี่ยก็เพิ่งโดนดราม่าจากชาวเน็ตบางส่วนไปนะคะว่าเล่นกับน้องมากเกินไป จนเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งต้องออกมาชี้แจงเลยค่ะว่า อยู่กับน้องแค่ช่วงเช้าเท่านั้นตอนล้างบ่อ พอทำความสะอาดเสร็จเนี่ยก็จะให้อาหาร แล้วก็จะนั่งเฝ้าน้องกินอาหารอยู่ประมาณ 20 นาที วันหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่กับน้องแค่นั้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการเล่นกับน้องเนี่ยก็คือการสร้างความคุ้นชิน ซึ่งถ้าไม่สร้างความคุ้นชิน เวลาน้องป่วยหรือว่าบาดเจ็บจะไม่สามารถเข้าไปหาตัวน้องได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าเบรกดราม่าแล้วมากันที่กระแส fever ของน้องหมูเด้งกันดีกว่าค่ะ คือต้องบอกว่าตอนนี้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเดินทางมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีเนี่ยเขามากันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเพื่อมารอซื้อบัตรเข้าชมก่อนเวลาเปิด 8 โมง จนส่งผลให้มีรถติดที่ด้านนอกสวนสัตว์เนี่ยยาวถึง 2 กิโลเมตรเลยค่ะ โดยมีการประเมินด้วยนะคะว่านักท่องเที่ยวที่มาในช่วงวันหยุดเนี่ยมีมากกว่า 12,000 คนเลย ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนทำให้ทางสวนสัตว์ต้องจัดคิวให้ชมรอบละ 5 นาที ต่อจำนวนนักท่องเที่ยว 50 คน เพื่อลดความแออัดค่ะ แต่ว่ามันก็มีสูตรลัดอยู่นะคะที่อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปต่อคิวยาวเหยียดแบบนี้ เพราะว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะมีบริการที่พักให้นอนค้างคืนในสวนสัตว์ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ได้ดูน้องหมูเด้งแบบไม่ต้องไปต่อคิว โดยที่พักเนี่ยก็มีหลายแบบมากเลยค่ะ มีทั้งแบบห้องพัก หรือว่าจะพักแบบเต็นท์โดมใสก็จะได้นอนดูดาว ชมธรรมชาติ ยิ่งช่วงที่ฝนตกนะคะก็จะมีทะเลหมอกยามเช้าให้ชมด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่เพจที่พักสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ